สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาทบทวนเรื่องแจกแจงความน่าจะเป็น ว่าสูตรมันจะมีอะไรบ้าง ต้องหาอะไรเพื่อทำโจทย์เรื่องนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ยาก แล้วก็น่าสนใจในการทำสูตรก็คือท่องก่อนเลย n c x p ยกกำลัง x q ยกกำลัง n ลบ x NCX คืออะไรก่อนอะ NCX ทบทวนก่อน NC ncr ncr จะเขียนได้2แบบคือ ncr แบบนี้กับ ncr แบบนี้ เขียนได้2แบบ ซึ่ง ncr คือ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact คูณ r fact factorial คือการคูณซ้ำๆจนถึง1เช่น3 fact ก็คือ3คูณ2คูณ1ซึ่ง1ไม่เขียน เพราะว่า1คูณอะไรก็ได้ตัวเอง ก็เลยเป็นแบบนี้ หรือ6 fact จะเขียนเป็น6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2แบบนี้ แต่ถ้ามันเยอะมากๆ เช่น20 fact คือการคูณเรื่อยๆ เป็น20คูณ19คูณ18แต่ว่าถ้าเกิดจะละเพราะว่ามันเยอะ ให้ละด้วยการใส่ factorial ตัวสุดท้ายคือ17 fact จะจบ ถือว่าจบตรงนี้จะเท่ากัน เพราะว่า17 fact ถ้ากระจายต่อคือกระจายได้เป็น17คูณ16แบบนี้ไปเรื่อยๆ เช่นกัน คูณ15ถ้าจะจบก็ใส่ fact ได้เหมือนกัน อย่างนี้ แปลว่าเราใส่ fact เมื่อไหร่ก็ได้ที่ต้องการจะหยุด เพราะฉะนั้น เวลา ncr จะดูว่า n ลบ r กับ r ใครมากกว่ากัน ที่ใกล้เคียงตัว n n หักไปเรื่อยๆให้ถึงตัว r หรือ n ลบ r แล้วหยุด เช่น 6c2 คือ n fact คือตัวบน n คือตัวบน r คือตัวล่าง ตัวบนคือ6 fact ส่วนด้วยบนลบล่างคือ4 fact ส่วนแล้วก็คูณด้วยตัวล่างคือ2 fact สังเกตเห็นว่า4มันคล้าย6แปลว่าจะต้องทำ6ให้มีความคล้ายกับ4ก็เลยกลายเป็น6คูณ5คูณ4หยุด เพราะว่าคล้าย4แล้ว4คล้าย4แล้ว พอจบปุ๊บก็ใส่ factorial ให้เขา แล้วก็ส่วนด้วย4 fact 2 fact เหมือนเดิม เพราะ4 fact กับ4 fact จะตัดกันได้2ตัด6ได้3เท่ากับ15แบบนี้ หรือถ้าเป็น 10 C 3เท่ากับ 10 C 3ก็คือ บนคือ n fac คือบน 10 fac ส่วนด้วย n ลบ r คือบนลบล่างคือ7 fac คูณ คือคูณ3 fac 7กับ10มีความใกล้เคียงกันงั้นจะเปลี่ยน10ให้หยุดอยู่ที่7ก็คือ10คูณไปเรื่อยๆ10คูณ9คูณ8คูณ7หยุดก็ใส่ factorial ให้เขา แล้วก็ส่วนด้วย7 fac 3 fac 7 fac ตัด7 fac 3 fac ก็คือ3คูณ2 3ตัด9ได้3 2ตัด8ได้4 4คูณ3ได้12เติม0ได้120แบบนี้ อันนี้คือการหา ncr ทีนี้กลับไปที่โจทย์ โจทย์เมื่อระบุสูตรได้แล้วสิ่งแรกที่ต้องหาคือ n n คืออะไร n ก็คือ จำนวนทั้งหมด ที่จะสุ่มนั่นแหละเช่นลูกเต๋า n คือ6ไหมไม่ใช่6คือหน้าลูกเต๋า6คือหน้าลูกเต๋า มี6หน้า แต่ n คือ จำนวนที่สนใจจำนวนทั้งหมดที่ จะทอยเช่นลูกเต๋าต้องการทอย6ครั้ง n จะเป็น6เสร็จแล้วก็ดูว่าหน้าที่ต้องการเช่นต้องการหน้า3แปลว่า3คือสิ่งที่สนใจแปลว่าจะตรงกับ โอกาสแปลว่าโอกาสได้หน้า3ก็คือ p จะได้ p ออกมา ก็คือ n x p แล้วก็ q n คือโอกาสทั้งหมด x คือ จำนวนที่สนใจ เช่นถ้าทอยลูกเต๋า6ครั้ง ต้องการหน้าตืดตืดตืด อันนั้นคือ p ต้องการหน้าตืดตืดตืดกี่ครั้งไอ้คำว่ากี่ครั้งนั่นแหละคือ x โอกาสคือ p จะสอดคล้องกับ เป้าหมาย ผลลัพธ์ จะสอดคล้องกับผลลัพธ์ เช่นเมื่อแทนสูตรนี้ได้ เมื่อแทนสูตรนี้ปุ๊บ สิ่งที่ออกมา คือโอกาส ที่ p ก็คือเช่นถ้าให้ p เป็นผลลัพธ์เช่นออกหน้า3ลูกเต๋าออกหน้า3แปลว่าเมื่อคิดออกมาได้ p เป็นอะไรก็ตาม คำตอบจะเป็นตัวนั้นก็คือโอกาสที่ออกหน้า3เป็นเท่านี้เป็นต้น นี่คือการหา p และ x ส่วน q Q หาง่ายสุดเลย เพราะ Q ก็คือ1ลบ P หรือก็คือโอกาสที่ล้มเหลว โอกาสที่ล้มเหลวก็คือขยายความเพิ่ม โอกาสที่ล้มเหลวก็คือ สิ่งที่โจทย์ไม่สนใจ ก็คือ P เอ้ยก็คือ Q สิ่งที่โจทย์ไม่ได้สนใจ เช่นทอยลูกเต๋า6หน้า 1 2 3 4 5 6 เขาต้องการลูกเต๋าที่ออกหน้า4แปลว่า 1 2 3 5 6 จะกลายเป็นตัว Q โอกาสที่ออกหน้า 1 2 5 6 1 2 3 5 6 มี5หน้า ก็คือจากกี่หน้า 6 หน้า Q ก็เลยเป็น5ส่วน6 Q และ P จะไม่มีวันเกิน1เด็ดขาด P คือ4หมายถึง P คือลักษณะออกหน้า4แต่ค่า P คือโอกาสที่ออกหน้า4คือมี1ส่วนทั้งหมดคือ6ก็เลยเป็น1ส่วน6แบบนี้หา P และ Q เมื่อหาได้ปุ๊บก็ไปแทนในสูตรแล้วจะได้โอกาสที่ P ออกมาเสร็จแล้วก็อย่าลืมโฟกัสคำถามว่าคำถามต้องการอะไรเสร็จแล้วเวลาแก้โจทย์มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ควรระวังว่าถ้าโจทย์บอกว่า n ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วเขาบอกว่าโอกาสที่จะจุดจุดจุดไม่เกิน2คำว่าไม่เกินกับคำว่า2เป๊ะๆเนี่ยมันต่างกันโอกาส2ครั้งกับไม่เกิน2ต่างกันถ้าโอกาส2ครั้งคือ x เท่ากับ1จบเลย x เท่ากับ2นี่ x เท่ากับ2จบเลยเพราะต้องการแค่2ครั้งรอบเดียวแต่ถ้าโอกาสที่จะไม่เกิน2ครั้งแปลว่า x จะต้องเป็น1กับ2เพราะไม่เกิน2ครั้งคือ1ได้2ได้แต่3เกินไม่ได้ก็เลยเป็น1กับ2แบบนี้นี่ก็เป็นข้อควรระวังเมื่อเจอแบบนี้จะต้องคิด2รอบ ต้องคิด2รอบ เพราะว่า x มี2ค่า จะมีอยู่2รูปแบบนะ รูปแบบแรกคือ x มีค่าเดียว อันนี้หาง่าย แทนสูตรปุ๊บแล้วตอบ แต่ว่าสิ่งที่ตัวข้อควรระวังคือต้องโฟกัสคำถามให้ดี ว่าคำถามก็คืออะไร อันแรกไม่ยาก อันที่2ต้องคิด2รอบ คิด2รอบหมายถึงแทนสูตร2ครั้ง เช่น px เท่ากับ1กับ px เท่ากับ2 px เท่ากับ1คือการแทนสูตรด้วย x เท่ากับ1 1ครั้ง px เท่ากับ2คือการแทนสูตรด้วย x เท่ากับ2ครั้งที่2เสร็จแล้วจะดูว่ามันเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกหรือลบ ให้ดูว่า2กรณีนี้สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้หรือเปล่า ถ้ามันเกิดขึ้นพร้อมกันได้จะต้องเป็นคูณ แต่ถ้าเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ได้ เช่นแยกกันคนละกรณีกัน จะใช้การบวกกันแบบนี้ เสร็จแล้วก็จัดรูปคำตอบ จัดรูปคำตอบด้วยการดึงตัวร่วม แต่ว่าหลักๆคือแทนสูตรให้ได้ก่อน ทำแนวนี้ให้ได้ก่อน เดี๋ยวแนวนี้จะฝึกทำได้ตามมาเอง ถ้าพร้อมแล้วก็ลองไปทำโจทย์ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าติดตรงไหนก็มาถามได้นะ ก็ประมาณนี้แหละ เรียบร้อย